อะ ริวจิไม่อยู่งั้นเหรอ ถ้างั้นเราไปถามคุณซังโงะแทนดีกว่า ได้สิ อ้าวพวกเธอมาจริงๆด้วย ริวจิเขาไปตรวจสอบเกาะยาชิริตามเบาะแสที่รวบรวมได้ แล้วก็จากการคาดการณ์ของฉันน่ะ ฉันทำเครื่องหมายตำแหน่งไว้ให้บนแผนที่แล้ว ถ้าเธอรีบไปก็น่าจะจันเจอเขานะ ทำไมจู่ๆถึงเรียบร้อนแบบนี้ล่ะ ก่อนหน้านี้เขาดูรออะไรอยู่ เขารอเราอยู่ที่สำนักงานนักสืบไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่าการสืบสวนใกล้จะสิ้นสุดแล้ว พวกเธอรีบไปเถอะ จะได้เห็นความจริงที่ปรากฏไปด้วยกัน จะว่าไป ฉันก็ชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วสิ เรารีบไปกันเถอะ 6-DN ใช่ กูอยากรู้เหมือนกันว่า สรุปไอ้หมาพวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ นั่นสิมอน โอ้ยโหลดแมปนานจัง แล้วเราต้องไปไหน อ้าวลืมมาแผนที่ เอ้ยเดี๋ยว นำทางกูด้วย จะว่าไปแล้ว พอมาคิดดูอาณาบริเวณของอินาซึมะนี่มันกว้างไกลมากเลยนะ แบบว่า การที่เรากด นำทางแผนที่แล้วมันขึ้นมาว่าแบบ 2,000 เมตรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นเกาะเก่าแบบหลีเย่มอนแตกเนี่ย 2,000 เมตรมันคือข้ามระหว่าง2เมืองนี้เลยนะ แต่ของอินาซึมะนี่คือแบบบางทีแค่ข้ามเกาะจากเกาะแรกไปเกาะ3อะไรเงี้ย 2,000 เมตรละไกลมาก ระยะเวลาโหลดมันก็ไกลเหมือนกัน อ่ะมาโอเค
นับทะเลด้วยเหรอ
นับทะเลด้วย อะอะไรนะกี้พูดว่านับทะเลใช่ไหม
เออ
เออ นับด้วย ที่ซังโกะบอกน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เราไปหากันดีกว่าว่าริวจิอยู่ไหนอ่ะ โอ้ นั่นไง เจอแล้วเขาอยู่นั่นน่ะ รีบไปกันเถอะ มึงมายืนอื่นอะไรตรงเนี้ยอ้าวไอ้นี่ไม่เกี่ยว ไม่เล่น ว่าไงนะ เห็นมันประกอบฉากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเตะหูเตะตาเกิน ขออนุญาต ส่วนไอ้ทานุกินั้นปล่อยมันเต้นไป เราเล่นแบบมันบ่อยแล้ว สมัยก่อนมาตีแร่แถวนี้เล่นกับมันประจำโอเค เคลียร์ฉากแล้วครับ จะไม่มีอะไรรบกวนจิตใจและสายตา ริวจีเรามาแล้ว พวกเธอเองเหรอ ท่านประธานซังโง่ให้ฉันมาตรวจสอบก่อน แล้วก็บอกว่าพวกเธอจะตามมาทีหลัง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย ต้องขอบคุณท่านประธานที่บอกว่าเธออยู่ที่นี่ ว่าแต่ริวจิตรวจสอบไปถึงไหนแล้วล่ะ อ่ะหืมทำไมที่นี่ถึงมีแต่กรงที่ใช้ขังสิ่งมีชีวิตตัวน้อยล่ะ ไม่มีคนเลยเหรอ พวกกองโจรล่าสมบัติเพิ่งจะจากไปน่ะ ท่านประธานซังโง่บอกฉันว่าพวกมันมีแผนจะขโมยสุนัขมาฝึกให้เป็นสุนัขล่าสมบัติ เหมือนไอ้มอนนะ ไอ้ ก่อนหน้านี้เราได้จัดการคำขอที่เกี่ยวกับกองโจรล่าสมบัติมาไม่น้อยเลย เพราะคิดดูแล้วท่านประธานซังโง่พูดไว้ไม่มีผิดเลยแหละ ก็เหมือนกับที่คนมักจะทิ้งร่องรอยเท้าเอาไว้ องค์กรเองก็ทิ้งร่องรอยที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไว้เช่นกัน สำหรับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะมีสิ่งมีชีวิตตัวน้อยอื่นๆที่สูญหายหรือว่าถูกขัง แต่ว่าในที่สุดแล้ว ร่องรอยทั้งหมดก็ชี้ไปที่กองโจรล่าสมบัติอยู่ดี พออ้างอิงจากวิธีการแก้ไขในตอนนั้นแล้วเนี่ย ฉันเลยตรวจสอบจนเจอที่นี่ แต่ว่าพวกมันไม่ได้ทิ้งใครไว้คอยระวังหลังเลยนะสิ เทียบกับคดีก่อนหน้าแล้วถือว่าพวกผู้ต้องหาในคราวเนี้ยช่างกล้ามาก เก่งมาก ขอบใจ ช่างเป็นพวกวายร้ายที่ใจกล้าซะจริงๆเลย ว่าแต่ 6-DN เธอต่อสู้มาหลายวันขนาดนี้คงจะเหนื่อยใช่ไหม เราต้องแอบเข้าไป stealth ช่วยมันออกมา ใช่แล้ว เอาตามนี้เลย <laughs> เรานี่รู้ใจกันจริงๆเลยนะเนี่ย ลูมินเท้าเอวแล้วหอมทุกทีเลยดิ ชอบเวลาลูมินเท้าเอวมากเลย มา ไอ้นั่นยังเต้นอยู่อ่ะช่างมันเปิดกรง เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมเจ้าตูบตัวนี้ถึงไม่ไปล่ะ มันไม่สบายอย่างเงี้ยเหรอ ดูสภาพก็น่าจะรู้แล้วว่า ไม่สบายก็อดข้าวอ่ะ พรุ่งนี้กลับมาแล้วอ่ะ คิดไม่ถึงแล้วเราจะต้องต่อสู้ไปทั้งตอนสุดท้าย 6-DN ล่อแม่งเลย กูอ่านซับไม่ทันแล้วไม่เป็นไร โอ้ ไม่เป็นไร พวกเธอสู้ให้เต็มที่ เดี๋ยวกูจะแอบดู เหี้ยอะไรวะ อ่านไม่ทันละ ไหน test ดาบขัด3ดิ ดาบขัด3แบบ auto click auto click อันนี้ดาบขัด3นะ ผมกดจนขาด3อ่ะ จริงตอนนี้ตู้อิโต้มันเข้าแล้วแหละ แต่ว่าก่อนตู้อิโต้ออกผมกดดาบทันพอดี แรงใช้ได้อยู่ อันนี้กูต้องฟังมาเสียงหมาใช่ไหม ว้าวว้าวไอ้เหี้ย เดี๋ยวนั่นลิงไอ้สัตว์ ไอ้อะไรเนี่ย โอ้ สุนัขแนวหน้า หมาดาบทมิน เงาดำทะพืช เอาเป็นเงาดำแล้วกัน ไม่ว่าจะยังไงดูเหมือนมันไม่ได้อยากจะโจมตีเรานะ โอ้โหว้าวโอ้โหไอ้เหี้ย แล้วมันกลายเป็นลิงไว้สัตว์ เห็นมันยืนสองขาแล้วมันก็กลายเป็นลิงไปเลย ชิบหาย ไอ้มันนิ่งหนีไปแล้ว มันวิ่งไปแต่ว่ายังหันกลับมามองเราเรื่อยๆ หรือว่าอยากจะให้เราตามมันไป งั้นก็ตามไปส่วนมากหมามันก็ทำแบบนี้แหละ ไอ้มอนก็ทำ ไอ้ ไม่แน่ว่าความจริงอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้นะ หรืออาจจะเหมือนกับที่ท่านประธานสังโง่คาดการไว้ก็ได้ ไม่รู้จะเห่ายังไง กูร้องเป็นลิงก็แล้วกัน ไอ้นี่มันสองมือเหมือนกัน ไอ้เหี้ยดูท่าวิ่งมันดิ ไอ้เหี้ยโคตรโคตรตุ้ยอ่ะ ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ ไอ้ตัวนี้สินะที่จะเข้าไปอยู่ในหม้อกาน้ำชาได้หลังจบอีเวนต์ โอ้ยในสุดก็ตามทันแล้ว โอ้โหมึงวิ่งมาแค่นี้ มึงบินตามมายังไม่ทันอีกอะ หางแม่งถือดาบเป็นโลโลนาโซโลเลยสัตว์ ข้างหน้ามันคือจดหมายอย่างนั้นเหรอ เราอ่านกันก่อนเถอะ นี่คือเบาะแสเพียงอย่างเดียวในตอนนี้นะ ขอฉันดูก่อนนะว่าข้างในเขียนว่ายังไง อ่านออกด้วยเหรอ ถึงผู้ที่ได้อะกูว่า มันโทรมเกินไปเห็นไม่ชัดเลย น่าจะเป็นถึงผู้ที่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ละมั้ง ต่อนะ ตระกูลของเราเชี่ยวชาญในการฝึกสุนัขนินจา เพื่อให้เรานินจามีคู่หูที่พึ่งพาได้มากมาย เกรงว่าคำสั่งเกณฑ์ทหารในครั้งนี้ โชคอาจจะไม่เข้าข้างฉัน ในชีวิตนี้ฉันไม่เหลืออะไรที่จะต้องเสียใจ เรื่องเดียวที่ฉันยังเป็นห่วงก็คือ คาเงโรมารุ ตอนเด็กๆมันอ่อนแอมาก ตอนที่เหล่านินจาเข้ามาทำสัญญา มันจึงได้ถูกลืมทิ้งเอาไว้ แต่ว่าไม่เป็นไร ในฐานะครูฝึก ฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งสุนัขตัวไหนทั้งสิ้น ด้วยความพยายามวันแล้ววันเล่า นับวันคาเงโรมารุยิ่งเก่งขึ้น แต่น่าเสียดายที่มันไม่ยอมทำสัญญากับนินจาคนไหนเลย ถึงแม้สงครามจะยังไม่เริ่มต้นขึ้น แต่ว่านับวันทางสำนักก็จะยิ่งเร่งขึ้นทุกที ฉันไม่มีเวลาดูแลสิ่งอื่นอีกต่อไป ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้ว ฉันก็เลยทำได้แค่ทิ้งจดหมายฉบับนี้เอาไว้ วันข้างหน้าถ้าใครมาเจอที่นี่เข้าก็ขอให้ช่วยดูแลคาเงโรมารุแทนฉันด้วย มันมีรอยแผลเป็นที่หน้าซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นเด็กๆ และมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากสุนัขตัวอื่น น่าจะดูออกได้ง่ายมาก พอดูออกอยู่ งั้นคาเงโรมารุที่ในจดหมายพูดถึงนี่ก็คือไอตัวที่เราไอตัวที่พาเรามาที่นี่เนี่ย ดูออกได้ง่ายจริงๆด้วยหมาหรือลิงก็ไม่รู้อ่ะ ในจดหมายยังมีข้อความอีกท่อนหนึ่งด้วยนะขอดูแป๊บ ฉันรู้ว่านี่อาจจะเป็นคำขอที่มากเกินไป แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ และถ้าวันข้างหน้ามันยอมทำสัญญา และพาคนที่มันถูกใจมาที่นี่ได้แล้วก็ ฉะนั้นวิธีการทำสัญญาก็คือ ส่วนที่ถูกสำคัญถูกขีดทิ้งไปซะแล้วอ่ะ น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วมั้ง ก็จริงนะ เพราะว่าคังเงโรมารุไม่ได้อยากทำสัญญากับใครตั้งแต่แรกนี่นะ โอ้โห กูตอนนี้กูเห่าได้แล้ว โอเค เอ้ยทำไมจู่ๆมันก็วิ่งหนีไปอีกแล้วอ่ะ แถมเข้าไปในบ้านด้วย CDN เข้าไปเร็วเข้า ไล่ตามไฮโรมารุที่วิ่งหนีเข้าไปอีกครั้ง บ้านเก่าทรุดโทรม บ้านเก่าทรุดโทรม การท้าทายวิถีแห่งสุนัข กระท่อมที่ดูทรุดโทรม ดูเหมือนว่าจะมีโลกอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่ในนั้นฮะ คือมึงเป็น dungeon ในกระท่อมเลยนะ มึงเอาจริงไหม มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆเลยกูเอาตี้นี้ไปนี่แหละ ไม่เปลี่ยนตี้หรอก ไหนดูซิว่ามันจะขนาดไหนกัน จริงๆคือวันนี้ผมมาเล่นช้ามากนะ เพราะว่าตอนนี้คือตู้อิโต้เข้าแล้ว ทำไมจู่ๆมันถึงโจมตีเราแหละ หาวิธีทำให้มันใจเย็นลงเร็วเข้าให้ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้พลุเหรอ นั่นพลุจริงด้วย โอ้ท่านี้ ผมจำท่านี้ได้ ผมเจอแถวบ่อยที่ชายหาด น้ำกับสายฟ้าผสมกันจะกลายเป็นชาร์จไฟฟ้า ผมจะช็อตอะเดี๋ยวแต่ว่าที่นี่ไม่มีน้ำ ผมจะสู้กับมันยังไงให้ดูยุติธรรมวะ เอาอีล่าตีไหม ตีแบบไม่ต้องอันตีอะเลือดมันเยอะเปล่าวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ใครรู้จะใจเย็นหูเลือด โอ้ โอ้จะตูบโอ้ ดูท่าตี โอ้จะตีหรือเปล่า นี่กูหลบมัวเนี่ยอย่า ให้จะตูบโอ้โดนตะกี้โดนหรือไม่โดนวะ โดนหรือมั้ง หลบไม่เป็นอะดิ เอ้ย ถ้าวงแดงขึ้นน่ะมันหลบง่าย แต่ถ้าไม่มีวงมันดูไม่ออก โอ้โอ้48,000โอ้ อย่าใครรู้มารู้ ฉันเป็นเพื่อนนายนะ เข้ามาอยู่ในการน้ำชาฉันจะเลี้ยงนาย เดี๋ยวมีให้มีพิธีกรีให้กินทุกวันเลย ฉันไม่อยากทำรุนแรงกับนายนะ นายเห็นอติได้หรือเปล่า ฉันจะไม่กดนะ เฮ้ยไอตูบพอได้แล้ว นี่ดาบขัดสามนะ ใจเย็นก่อนเพื่อน ฟันดอกละ18,000อ่ะ อ้าว เอาหายอ้าวหมาวาร์ปอ่ะหายเข้าไปใน Speed Force เฮ้ยในที่สุดก็จบสักที ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจู่ๆถึงเริ่มต่อสู้ได้ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้คาเงโรมารุยังดูเป็นมิตรออกจะตายไปอ่ะนี่ดีนะที่มี 6DN อยู่ด้วย ก็กูทุกงานอ่ะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมคาเงโรมารุถึงตาม 6DN ล่ะ มันดูดีใจนะ ถ้ากูเข้าใจภาษาหมาก็คือมันน่าจะดีใจไหม เธอฟังออกได้ไงอ่ะไปมอนยังงงตาแตกอยู่เลย ก็ถ้ากูฟังมึงออกกูฟังหมาออกเอ้ย ถ้าฉันเดาไม่ผิดคาเงโรมารุน่าจะกลายเป็นสุนัขนินจาของ 6DN แล้วล่ะ อ่ะฮะ อ่ะ เออนั่นแหละก็หาทั้งคู่แหละภาคถูกแล้ว ว่าแต่มึงฟังหมาออกได้ไง เรื่องวิธีทำสัญญากับสุนัขนินจา ฉันเคยได้ยินมานิดหน่อยเองนะ แต่ว่ากันว่าหลังจากนินจาถูกใจสุนัขนินจาตัวไหนแล้วก็จะต้องเอาชนะมันให้ได้ในการต่อสู้ ถึงจะได้รับการยอมรับจากสุนัขนินจาน่ะนี่กูดูนารูโตะอยู่เหรอ เหมือนไอหมาของคาคาชิเลยอะ นินจาจะต้องการคู่หูที่แข็งแกร่ง สุนัขนินจาเองก็เหมือนกัน ทั้งคู่จะต้องยอมรับซึ่งกันและกัน สัญญาถึงจะสมบูรณ์ แล้วก็เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วนะ ใส่สนับแขนด้วยนะ แต่ว่า 6DN ไม่ใช่นินจาซะหน่อย เป็นนักเดินทางที่ผ่านทางมา แล้วก็หา พี่ชายไม่เจอสักที แล้วก็อีกอย่างนะ อะไรวะธรณีกรรโชกอะไปมอนเป็นไร 6DN เธอจะต้องรับปากฉันเรื่องนึงก่อน เรื่องอะไร เธอพูดก่อนสิว่าจะรับปาก รับปากมีที่อะไร ถึงเธอจะทำสัญญาเอาเคโรมารุแล้วจริงๆ แต่เธอห้ามลืมนะว่าไปมอนน่ะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของเธอ ดีที่สุดของดีที่สุดที่เธอเคยมีนะ อ๋อ เรื่องนี้เองอ่ะ ไปมอนนะเป็นคู่ที่ดีที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วล่ะ งั้นก็ดีแล้ว ถ้าเทียบกับหมาแมวแล้ว กูไม่พูดประโยคหลังดีกว่าแกล้งมันเทียบกับหมาแมวแล้วก็ ไม่รู้เลย เราจะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดที่ของโลกตลอดไป ที่สุดของที่สุดเลย โอ้ซึ้งใจ อยู่ๆน้ำตากูไหลออกมา <coughs> พวกเธอสนิทกันจังเลยนะ แต่จะว่าไปในเมื่อคางเงโรมารุแข็งแกร่งขนาดนั้น ถ้างั้นทำไมคนคนนั้นถึงได้ฝากฝังให้คนอื่นช่วยดูแลมันล่ะ ข้อนี้ฉันรู้ 6DN แข็งแกร่งมากใช่ไหมล่ะ ความสามารถของ 6DN เหมือนคนทั่วไปจริงๆแหละ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น แล้วฉันจำเป็นต้องแยกกันกับ 6DN ฉันก็ต้องเป็นห่วงเธออยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของ 6DN เลยสักนิด ทุยฉันพูดเรื่องไม่เป็นมงคลทำไมเนี่ย ฉันแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ฉันกับ 6DN น่ะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของที่สุด เราไม่มีทางแยกจากกันแน่นอน โอ้ไพมอน ที่พูด ที่ไพมอนพูดมันก็มีเหตุผลนะ ถ้างั้น คำถามต่อมาก็คือทำไมสุนัขตัวเนี้ยถึงได้ขโมยสัตว์ตัวน้อยของชาวบ้านแล้วก็ปกป้องพวกมันล่ะ อันเนี้ย แม้แต่ไพมอนผู้หลักแหลมคนนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน น่าเสียดายที่คาเงโรพานุพูดไม่ได้ไม่งั้นจะให้ 6-DN ถามไปสักสิ้นเรื่อง ก็ ไปหาคุณซังโงะก็ได้นะคิดว่าอ๋อจริงด้วยยังมีซังโงะอีกทั้งคนถึงเวลาที่ต้องใช้หัวคิดแล้วนี่นะเราไปหาเธอกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะ เอาพวกสัตว์ตัวน้อยที่ถูกซ่อนไว้กลับไปคืนก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่สำนักงานนักสืบนะ มีหีบไหม อ้าวไม่แถมหีบให้สักหน่อยอ่ะนึกว่าจะแบบมีหีบเกิดสักใบเงี้ยใบสามก็ได้ งก ขี้งก เกมกะ มีโยขี้งกเฮีย จบดันนี่ไหมหีบโอเคเรากลับไปหาคุณซังโง คุณซังโง ผมไปช่วยหมาแมวมาหมดแล้วแล้วผมก็ได้หมามาเลี้ยงตัวหนึ่งด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองไปวางในกาน้ำชาไม่รู้มันกินโหลดเยอะไหม คืออยากจะวางอยู่นะแต่พวกหมาแมวมันกินโหลดเยอะเลย ต้องเอาไปวางที่อื่นที่มันไกลๆบ้านนะเพราะว่าโซนบ้านมันโหลดเต็ม คือขึ้นชื่อว่าเป็นโซนที่วางบ้านหลักอะ ธรรมชาติของคนแต่งบ้านเขาจะแต่งเต็มอยู่แล้วโหลดมันจะเยอะ มันจะไม่ค่อยมีที่เหลือให้วางหมาแมวหรอกเอาแค่
ถอนต้นไม้ออกต้นหนึ่งก็วางได้แล้ว
ใช่มันกินโหลดน้อยขนาดนั้นแล้วเอางั้นเดี๋ยวลองแล้วเนาะ ท่านประธานซังโง่เรากลับมาแล้วคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะโคตรเศร้าเล่าแล้วจะร้องไห้ ริวจิบอกอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ซังโง่ฟัง อย่างนี้นี่เองฉันพอจะรู้แล้วว่าทำไมคาเงโรมารุถึงคอยปกป้องสิ่งมีชีวิตตัวน้อย คงอยากจะให้สิ่งมีชีวิตตัวน้อยตัวอื่นแข็งแกร่งขึ้นละมั้ง ตอนเด็กๆเนี่ยมันอ่อนแอมากแล้วต่อมาก็ได้แข็งแกร่งขึ้นสินะ ดังนั้นมันเลยอยากให้สิ่งมีชีวิตตัวน้อยตัวอื่นแข็งแกร่งขึ้นด้วยการฝึกฝน reference ตัวเองน่ะ ต่อมาหลังจากที่มันได้เจอกับคนที่เต็มใจปกป้องผู้ที่อ่อนแออย่างนักเดินทางมันก็เลยยอมรับเธอในฐานะเจ้านายยังไงล่ะ เนี่ยก็เกิดจากความเห็นอกเห็นใจที่มันมีต่อผู้อื่นอ่อนแอ แต่ว่าเนี่ยก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันคาดเดาจากเบาะแสที่มีนะ ส่วนสถานการณ์จริงนั่นน่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากไคโรมารุพูดไม่ได้เราก็ไม่มีทางที่จะได้คำตอบที่แน่ชัดฉันก็ได้แต่เดาแทนหมานั่นแหละ คุณซังโง่พูดมีเหตุผลมากเลยสมกับที่เป็นฝ่ายมันสมอง ว้าเธอเห็นด้วยกับซังโง่นั่นเลยอ้าวเฮียนี่มันคุยกับหมาได้แล้วโอเค อย่าคิดว่ามายอฉันแล้วฉันจะให้ส่วนลดสำหรับคำขอครั้งต่อไปของพวกเธอนะ แต่ว่ายังไงก็ตามคดีเนี้ยได้ข้อสรุปแล้วล่ะ ต้องขอบคุณซิกเดนกับไพมอนมากๆเลยเพราะพวกเธอมาช่วยเราถึงปิดคดีนี้ได้ เดี๋ยวนะตะกี้เป็นเสียงริวจินี่หว่าเอาขอใหม่แล้วกันโทษทีอะตะกี้ลืมดูชื่อต้องขอบคุณซิกเดนกับไพมอนมากๆเลยนะเพราะว่าพวกเธอมาช่วยถึงปิดคดีนี้ได้โอเคลืมดูไปว่ามันไม่ใช่เสียงซังโงะทำไมพากย์เสียงผู้หญิง เกือบลืมซะแล้วผู้โดยใช้ Ubiquiti Net แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็ใช้ได้อยู่จับได้หลายอย่างถึงจะยังไม่ได้เอาไปลองจริงก็เถอะ ฉันจดไว้แล้วล่ะ ฉันจะเอาไปบอกเพื่อนฉันนะ ขอบใจมาก ไม่ต้องเกรงใจหรอก ถ้าเจอปัญหาอะไรอีก เรียกเราได้เลยนะ 6-DN น่ะเก่งสุดๆเลยล่ะ และเดินทางแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้กับฉันหรอก เพราะว่าความสัมพันธ์เป็นศัตรูของความจริง นะทำไมพูดทิ้งท้ายแบบนั้นนะเอา quest เสร็จ คังเงโรมารุ เข้าสู่การน้ำชา หมาอ้วน แล้วไอ้นี่มัน เดี๋ยวนะมันชั่วคราวเหรอ แล้วมึงไม่ให้ถาวรเหรอ เดี๋ยว อุปกรณ์ เอ้า มันมีหมดอายุอ่ะ มันไม่มีถาวรเหรอ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว มันต้องเป็นรางวัลปะ มีเพชร มี เอ้า ทำไมมัน ไออุปกรณ์จับสัตว์มันชั่วคราวเหรอปั๊ม
อืม
เอ้า งี้ก็แสดงว่าต้องเอาไปจับให้คุ้มมาดิ เฮ้ย
จับได้เนี่ยจับไม่ได้เลย
เอ้า สรุปคือไอ้ที่เขาโม้ไว้ว่ามันเอาไว้จับสัตว์ได้นี่คือมันไม่จริงเหรอ
อืม
เอ้า ไอชิบหาย แล้วที่เราไปดูแบบ เหมือนไปโม้ซะดิบดีว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับแบบจับจิ้งจงจิ้งจอกจับหมาจับแมวอะไรมาเลี้ยงในกานี่คือไม่จริงใช่ไหม คือโม้ใช่ไหม
อืม
คือแบบไม่เชื่อครับโม้แล้วเป็นรูปอุรังอุตังนะ อุรังอุตัง
ไม่เชื่อครับหมอ
ไม่เชื่อครับโม้สรุปมันคือมันจับไม่ได้ คือมันมีประโยชน์ของมันอย่างเดียวก็คือเอาไว้จับสัตว์เฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นคือจับ เพื่อส่ง quest แค่นั้นเลยใช่ไหม มันไม่ได้แบบว่าวิ่งไปผ่านจิ้งจอกแล้วเอาไปจับแล้วจับได้ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ไม่
เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าหน้าเมืองเราจะมีจิ้งจอกอยู่ แถวแถวหมู่บ้านคอนดักเดี๋ยวเราว่าไปตรงนั้น เพื่อความมั่นใจลองดูสักหน่อยดีกว่า ไม่จริงนะไม่จริง ไม่จริง ไม่เชื่อ โถไอเราก็แบบเอาจริงเราเป็นสายตาม leak ต้องสารภาพว่าเราเป็นพวกที่ตาม leak ด้วยแหละ บางทีเราอาจจะเสพ leak แล้วหลอนเองก็ได้ คือ leak อะ ถ้าใครตามอยู่ก็จะ get เหมือนกันว่า leak เขาจะพูดประมาณว่า ไอ patch เนี้ยมันจะมีอุปกรณ์เนี้ย แล้วก็ไอเจ้าอุปกรณ์เนี้ยมันสามารถที่จะมันต้องไปวาร์ปหน้าเมืองนี้ด้วย สามารถจับพวกสัตว์ป่าได้นะบางชนิด เช่นจิ้งจอกหมาในแมวในเมืองเนี้ย เนี่ยมันบอกว่าเนี่ยโยนได้ จับได้ อ่ะเดี๋ยวจับให้ดูเลยว่า เราจะจับจิ้งจอกตัวนี้ได้ไหมเห็นเขาโฆษณามากเลยนะว่าจับได้ อ่ะปึ๊บ โม ไม่เชื่อครับโม แถมมีหมดอายุด้วย สรุปเราก็ยังไม่สามารถเลือกสัตว์เลี้ยงเข้าไปในการน้ำชาได้ตามใจต้องการ โม ไป โม ไล่แม่ง อ่ะ ก่อนปิดคลิป เข้าไปดูสักหน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูว่าน้องหมาเขาจะว่ายังไง และเนื่องจากว่าเขาเป็น หมานินจา เราจะให้เขาเฝ้าบ้านก็ต้องมาวางหน้าบ้านตัวเอง อย่างที่รู้ครับ คือถ้าเป็นสายแต่งบ้านน่ะคือแบบว่ารู้ว่าเกมนี้มีระบบแต่งบ้านนะ มันก็จะต้องแต่งเต็มอยู่แล้วแหละ ส่วนมากโดยเฉพาะเนี่ยตัวบ้านหลักอย่างเงี้ยโหลดมันก็จะไม่เหลือหรอก คุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยถ้าผมกด F7 อันนี้ผมเล่นในคอมนะ ถ้าผมกด F7 ใช่ไหม ผมจะวาง มันจะบอกว่าเนี่ยโหลดเอาหมดแล้ว ทีนี้ผมจะ move ต้นไม้สักต้นหนึ่งต้นนี้ละกันเฮ้ยไม่ใช่เลือกเซต เอาต้นนี้ เอาต้นนี้ออกไป เพราะต้นนี้มันบังหน้าบ้าน น่าจะต้นนี้ออกได้ ต้นไม้ต้นเดียวพอ เนี่ยไม่พอปั๊ม กินโหลดเยอะดิ
เหรอ
ต้นไม้เดียวไม่พอ
หัวแดงเลยเหรอ
แดงดิ มึงสัตว์มันกินโหลดเยอะเว้ย เนี่ยเดี๋ยวลองเอาออก2ต้นก็ไม่น่าพอหรอก เนี่ยไม่พอ ต้องไปวางที่อื่น
เมื่อกี้ออกต้นหนึ่งระหว่างได้
มึงน่าจะโหลดไม่เต็มป่ะ ของกูนี่คือใช้โหลดคุ้มเลยนะเว้ย ของกูคือแบบว่า คือต้นไม้ต้นเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ย มันเป็นต้นสุดท้าย ที่วางได้ในโซนเนี้ย โซนอื่นวางไม่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวไป
แค่ส้มไงแต่มันก็โหลดเต็มอ่ะ
นั่นแหละคือสัตว์มันโหลดเยอะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปวางในบ้านก็ได้ ไหนลองดูดิว่าน้องหมาเขาเล่นอะไรได้บ้าง ก่อนปิดคลิปขอเล่นให้คาหายคาใจหน่อย จริงๆหลายคนเล่นอีเวนต์นี้จบก็น่าจะไปลองกันแล้วแหละ เรามาลอง test ทีหลัง เพราะว่าเราช้าเราไปติดเกมอื่น ก่อนจะกลับมาเล่นหวัดดีล่ะ เอาน้องหมาไปเล่นด้วยไหม ในเนี้ยโหลดเขียววางได้ อีล่า เอาหมาไปเล่นไหม <laughs> โยนหมาใส่อีล่า ได้นะตะกี้โหลดเขียวเพิ่มเป็น อ๋อยังไม่เพิ่มเว้ย ห้องนี้มันยังโล่งอยู่ อีล่า ดูเดินเชิดตูด ดูตูด เรามาซูมตูดหมาดีกว่า ไม่รู้ YouTube จะแบนหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดเหลืองจากการซูมตูดหมาหรือเปล่า ไหนดูตูดหมาดิ เสียดายเกมนี้มันไม่มีโหมดนั่งนอนเนี่ย กด C หมอบ กด C นั่ง กด X นอนไม่ได้ ได้ทำได้แค่ยืน หรือไม่ก็เอาตัวละครเด็ก ถ้าเป็นตัวละครเด็กมันน่าจะเห็นหน้าหมาชัดกว่า เดี๋ยวผมลองเอาคลีมาวิ่ง จิน ขอตัวลูกสาวหน่อย เบิกตัวลูกสาวมาเล่นแบบ โอ้ยโหลดนาน คลีชอบหมา วันนี้นะ คลีได้เจอกับหมาด้วยละ มันอ้วนมากเลย หางของมันถือดาบได้เหมือนกับโซโลในการ์ตูนเรื่องวันพีซที่คลีเคยดูเลย แถมเวลาเดินนะตูดมันก็จะสะบัดด้วย คลีอยากจะกินตูดมันมากเลย ตูดมันเหมือนกับตูดคอกี้อ่ะ เอา เห็นว่าถ้าตีมันจะบล็อก อุ้ย เอา เฮ้ย น่ารักว่ะ รั่วด้วย เอาโยนไม่ถึง กะไม่ถูก เอา มึงได้ลองตีมันยังวะปั๊ม
ตีแล้ว
แล้วมันก็บล็อกอะนะ เฮ้ย เอาว่ะ
มันก็
มากวิชาเหลือเกิน คลี เธอทำอะไรของเธอ เธอไม่ควรทำแบบนั้นกับสัตว์นะ เธอทำแบบนั้นแล้วก็จีนตันโจยต้องด่าเธอแน่เลย โอ้ไม่นะ หนูขอโทษเลย โอเคพอแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าหมามันเล่นได้ แล้วมันก็ ปกติถ้าเป็นหมาทั่วไปเวลาเราไปตีหรือไปอะไรมันนะมันจะตื่นตระหนกตกใจแล้ววิ่งหนี แต่ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะ ชอบอะดิ ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะชอบ
เดี๋ยวระเบิดใส่มันสักทีเนี่ย
เหมือนว่าบางทีถ้าตีทีแรกมันจะบล็อกไม่ได้เพราะมันจะไม่ทันตั้งตัวมั้ง คือถ้าตีทีถัดไปมันจะบล็อกทันแล้ว แต่ว่า ถ้าแบบทีแรกเลยอ่ะมันจะบล็อกไม่ทันมันจะกลิ้ง มันจะไม่รู้ว่าเราตีมัน เนี่ยอันเนี้ยคือมันไม่ทันตั้งตัว มันจะมีสองแบบแบบที่บล็อกได้กับแบบที่หงายท้องเอ้ยน่ารักดีนะชอบ ถือว่ามิโยโยใส่ใจรายละเอียดดีอ่ะ เป็นคอนเทนต์เล็กๆที่แบบว่า ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าดีต่อใจ ดีต่อใจคลี เรียบร้อย เนี่ยบล็อกได้ขนาดช้าตียังบล็อกได้เลย
มันตีใส่
เคล อ่ะจินนันโจหนูขอโทษนะ หนูคืนงานให้แม่จีนละ หนูแค่มาลอง เล่นบอมบอมมาคูด้ากับเจ้าหมาเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วจีนกลายเป็นโนเอลได้ไงวะเมาส์เด้ง โอเคก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับอีเวนท์ที่ชื่อว่า แฟ้มคดีของ Bantan Sango สุนัขนักรบที่มีทั้งหมด4ตอนได้แก่ปริศนาในเงามืดร่องรอยลึกลับแสงสว่างอันเลือนรางและตอนสุดท้ายของวันนี้ก็คือการยินยอมของมัน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยได้เพชรมาทั้งสิ้นน่าจะ240 360 420 เม็ดถ้วนรวมกับอุปกรณ์อื่นๆอีกเช่นเงินโมด้าใบพีหินอาวุธแล้วก็ อุปกรณ์เลื่อนขั้นอาวุธ แต่หลักๆก็คือเพชรนั่นแหละที่คนจะสนใจกันก็420เป็นอีเวนต์เล็กๆที่แถมหมามาให้ตัวนึงเอามาเลี้ยงปุกปุยก้อนคอกี้น่ารักดีชอบ ถือเป็นรายละเอียดเล็กน้อยๆสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านหรือต่อให้ไม่ชอบแต่งบ้านก็อาจจะชอบหมาตัวนี้อยู่ดีแล้วก็เอามาวาง นะก็โอเค เป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆที่ถือว่ามิโยโยทำได้ดีในเรื่องก็โอเคเป็นในเรื่องที่เล่นแล้วเบาสมองดีไม่มีอะไรมากเล่นแล้วฮาดีปั่นดี น่าจะปั่นตอนที่วิ่งไปบวกกับหมานั่นแหละบวกกับหมาแล้วตาย C6 ยังตายอ่ะอ้วกกูจะแตกโอเคครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครที่จะผ่านมาดูด้วยความตั้งใจหรือหลงมาดูก็ตามนะถ้าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจครับประทับใจสะใจหรืออะไรจะใจก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ผมกันด้วยนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปออกมาเรื่อยๆ ทั้งคอนเทนต์ที่มีสาระและไร้สาระนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตามมาจนถึงตอนนี้ด้วยถือว่าขอบคุณมากจริงๆที่ตามกันมา จะดูคลิปผมมากน้อยไม่เป็นไรครับขอแค่ดูและติดตามกันก็ซึ้งใจแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป quest ตำนานของอาราซากิอิโตะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยแต่ว่าน่าจะแยกคลิปกันเนาะเพราะว่ามันคนละเนื้อหาก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ